เทคนิคการใช้งานปัญญา เอ ไอ Tutor ก็คือเวลาเราเลือกบทเรียนนะฮะ เวลาเราเลือกบทเรียนแต่ละเรื่องเนี่ยนะเราสามารถเลือกได้หลายเรื่องพร้อมๆกันนะครับเช่นเราสมมติเราเรียนในระดับ ม.สี่ นะฮะเราก็สามารถเลือกวิชาคณิตศาสตร์นะอาจจะเลือกสักสามหัวข้อนะครับหรือว่าในวิชาฟิสิกส์เราอาจจะลองดูนะเลือกสองหัวข้อก็ได้หรือว่าเคมีเลือกหนึ่งหัวข้อนะแล้วก็สามารถเพิ่มหัวข้อเข้าไปนะครับมันก็จะมีในตัวแถบ Sidebar ด้านข้างนะครับที่จะ บอกว่าในวิชานั้นๆเนี่ยเราเลือกหัวข้ออะไรนะครับอันนี้ก็ จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสนะครับจริงๆแล้วน้องๆไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดนะเราสามารถที่จะเลือกเฉพาะวิชาที่เราโฟกัสนะครับสำหรับในเทอมนั้นๆแล้วก็ในตัว Sidebar ด้านตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการ ลากแล้วก็ย้ายนะครับจัดลำดับนะฮะตำแหน่ง ได้นะครับแล้วก็ จะเห็นว่าในในแถบด้านนี้นะครับด้านซ้ายซ้ายมือนะครับมันก็จะมีตัวเครื่องหมาย ตัวลูกศรนะครับเราสามารถที่จะปิดนะครับปิด เพื่อซ่อนในตัว หัวข้อหลักนะครับหรือว่าคลิกก็เปิดนะครับ นะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าในแต่ละหัวเรื่องเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าข้างหน้ามันจะมีตัวเลขศูนย์อยู่นะถ้าเราคลิกนะครับมันก็จะเป็นการ เริ่มบทสนทนากับ ปัญญา เอ ไอ Tutor ในในหัวข้อนั้นๆนะครับเช่นเราเราเราติ๊กคำว่าความสัมพันธ์และฟังก์ชันเห็นไหมมันก็จะมี ตัว ย่อยออกมานะครับถ้าเกิดว่าเราคลิกตัวลูกศรอันนี้มันก็จะเป็นการปิดนะครับเราเราก็จะมีเลขหนึ่งข้างหน้านะครับ เป็นการบอกให้รู้ว่าเรามีการ สนทนาคุยกับปัญญา เอ ไอ Tutor ในหัวข้อนี้นะครับถ้าอันไหนจะเป็นเลขศูนย์นะก็แสดงว่าเรายังไม่มีหัวข้อที่ได้เปิดการเปิดสนทนาสมมติว่าเรามาเรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะเราคลิกเข้าไปนะก็จะเห็นว่าปัญญา เอ ไอ Tutor ก็จะสร้าง นะครับตัวบทสนทนาขึ้นมาพร้อมกับ ชื่อนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายลูกศรนะเราสามารถคลิกนะหรือว่าเปิดได้นะครับแล้วก็ในในหัวข้อนี้เนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะ สร้างบทสนทนาใหม่นะครับเราก็สามารถคลิกไอ้ตัวที่คำว่าใหม่นะครับมันก็จะเป็นการสร้างบทสนทนาอีกอีกชุดหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้นะน้องๆสามารถเปลี่ยนชื่อเช่นตัวนี้อาจจะบอกว่าทำเป็น แบบทดสอบ นะครับเนี่ยนะฮะก็จะไปปั้นเป็นแบบทดสอบแต่ว่าถ้าเกิดอันนี้ นะครับเอาไว้ เรียนทฤษฎีนะครับเราอาจจะพิมพ์ไปว่านี้เอาไว้เรียน นะครับทฤษฎี นะครับ อ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะสามารถจัดกลุ่ม แยกหมวดหมู่ได้ชัดเจนว่านี่เป็นเรื่องของแบบทดสอบนะนี่เป็นเรื่องของทฤษฎีนะครับในหัวข้อหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะแล้วก็ถ้าผมว่าน้องๆไม่เอาแล้วนะครับอยากจะลบทิ้งก็สามารถลบได้นะครับหรือว่าถ้าในวิชาฟิสิกส์เราไม่เอาแล้วเราก็สามารถกดลบขึ้นไปลบนะครับเขาก็จะให้ confirm นะฮะเราก็กดโอเคนะครับมันก็จะทำการลบ ตัวนั้นออกไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการใช้งานตัว Sidebar นะครับด้านข้างของปัญญา เอ ไอ Tutor ครับ